วันนี้ผมมีเรื่องมาฝากนะครับ เรื่องสำคัญ สำหรับสถานการณ์ช่วงนี้ทุกคนคงเข้าใจว่าโรคติดเชื้อ โควิดเนี่ยกำลังเป็นปัญหาอยู่ เราจะทำอย่างไรให้ สิ่งที่สำคัญกับเรื่องนี้ของเราเนี่ย เกิดประโยชน์สูงสุด โรคติดเชื้อเกิดจากเชื้อโรค สิ่งที่ต่อต้านเชื้อโรคเนี่ยสำหรับธรรมชาติของมนุษย์คือภูมิต้านทานของเรา และหน้าที่เราเนี่ยอันดับแรกก็พึ่งพาตัวเองโดยการทำให้ภูมิต้านทานของเราแข็งแรง นะครับเราก็จะผ่านพ้นเหตุการณ์นี้ไปได้ไม่ยากนัก สิ่งที่เราควรรู้มีสองด้าน ด้านแรกก็คือว่าอย่า ทำลายภูมิต้านทานของเรา แล้วด้านที่สองคือเสริมภูมิต้านทานของเรา นะครับด้านอย่าทำลายภูมิต้านทาน นะครับสิ่งแรกที่ควรรู้คือการพักผ่อน สิ่งนี้สำคัญมาก คุณเคยนอนไม่หลับไหม เวลาคุณนอนไม่หลับเช้าวันรุ่งขึ้นคุณมีสภาพอย่างไร ไหวไหม หลายคนหมดสภาพ ถ้าคุณเป็นเช่นนั้นเนี่ยภูมิต้านทานคุณก็เป็นอย่างนั้นถ้าคุณไม่ได้พักผ่อน เพราะนั้นคนไม่ได้พักผ่อนเนี่ยจะป่วยง่ายติดเชื้อง่ายและถ้าติดเชื้ออยู่ก็จะรอดยาก เพราะนั้นการพักผ่อนเป็นสิ่งที่สำคัญผมคงไม่ต้องบอกนะครับการนอนอย่างน้อยวันละ6 ชั่วโมงเนี่ยเป็นเรื่องจำเป็น เรื่องถัดไป กินอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย นะครับอาหารอะไรที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย อาหารที่ร่างกายต้องการเนี่ยทุกคนคงรู้ดีอาหาร5หมู่แต่สิ่งที่ทุกคนอาจจะมองข้ามไปคืออาหารที่เฉพาะเจาะจงเป็นประโยชน์โดยตรงต่อภูมิต้านทาน อาหารสำคัญนี้ก็คือ วิตามินซี ในโลกวิทยาศาสตร์เขามีการพิสูจน์แล้วโดยดร.ไลนัส พอลลิงที่ได้ Nobel Prize มาถึง2 ครั้งเรื่องวิตามินซีทำให้ภูมิต้านทานมนุษย์ดีขึ้น ลดการติดเชื้อไวรัสได้ ในต่างประเทศมีการฉีด วิตามินซีเข้าเส้นร่วมกับการรักษาผู้ป่วย ติดเชื้อโควิดนะครับ 19 เนี่ยหลายต่อหลายโรงพยาบาล แน่นอนเรื่องวิตามินซีอาจจะมีหลายคนไม่เชื่อ แต่นั่นไม่ได้แปลว่าเราลองกินไม่ได้ ใครที่เคยกินวิตามินซีวันละ 1,000 ถึง 2,000 มิลลิกรัมจะรู้สึกเลยว่าตัวเองแข็งแรงขึ้น หวัดภูมิแพ้ที่เป็นมักจะเบาบางลง ถ้าคุณยังไม่เคยลองกินไม่เสียหายวิตามินซีวันละ 1 ถึง 2,000 มิลลิกรัมไม่ทำให้คุณมีปัญหาสุขภาพใดๆถ้าคุณกลัวว่าจะเกิดนิ่ว สมาคมวิทยาศาสตร์นิวยอร์กมีข้อมูลและในการสำรวจคนที่กินวิตามินซีวันละ1 ถึง 1,000 มิลลิกรัมนะครับถึง 10,000 มิลลิกรัมต่อวันกินติดต่อกันหลายปีเนี่ยไม่มีใครเป็นนิ่วเลย เขามีรายงานทางวิทยาศาสตร์ไว้แล้ว วิตามินซีมีประโยชน์นะครับพิสูจน์แล้วก็ควรกินบ้าง เรื่องถัดมาที่ ในสหรัฐอเมริกามีการพิสูจน์แล้วแต่คนอเมริกันน่าเสียดายที่ไม่ค่อยได้ใช้คือเบต้ากลูแคน เขาพบว่าเบต้ากลูแคนเนี่ยเมื่อเรากิน มันจะไปทำให้เม็ดเลือดขาวซึ่งเป็นพระเอก ในระบบภูมิต้านทานทำงานดีขึ้น วิตามินซีที่กินกับเบต้ากลูแคนมีความสัมพันธ์กัน วิตามินซีไปทำให้เซลล์แข็งแรงโดยตรง โอกาสที่ไวรัสจะลุกลามลดลงและวิตามินซียังไปช่วยให้เม็ดเลือดขาวทำงานได้ดีขึ้นอีก นะครับบางรายงานมีระบุถึง 30-50% เลยดีกว่าเดิม University of Texas Tufts University ของบอสตันก็มีรายงานไว้เยอะแยะเรื่องราวพวกนี้ซึ่งคุณสามารถหาอ่านได้ในโลกออนไลน์ปัจจุบัน พอเรามีข้อมูลแบบนี้เรากลับมาทบทวนอีกทีหนึ่ง ช่วงนี้คุณพยายามพักผ่อนให้เพียงพอวันละ6ชั่วโมง แล้วถ้าคุณต้องการให้ภูมิต้านทานคุณไม่แย่ ช่วงนี้ก็พยายามลดการกินหวานลง ทำไมผมพูดแบบนี้ สถาบันโรคติดเชื้อนะครับของสหรัฐอเมริกามีรายงานชัดเจนว่าถ้าเรากินหวาน น้ำตาลจะทำให้ภูมิต้านทานเราตกลงประมาณ 40% ขึ้นไป นาน 4-6 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเราก็พยายามกินหวานน้อยเพื่อให้เม็ดเลือดขาวเราได้ทำงาน เราหันมากินวิตามินซีกับเบต้ากลูแคนภูมิต้านทานเราก็จะแข็งแรงขึ้นเราคิดง่ายๆครับ เราไม่ทำลายภูมิต้านทาน ให้ลดลง แล้วเรากลับกินวิตามินซีกับเบต้ากลูแคนแล้วภูมิต้านทานเราดีขึ้น โอกาสที่เราจะติดเชื้อก็จะลดลง และถ้าเราพลาดติดเชื้อมาแล้วโอกาสที่เราจะป่วยรุนแรงก็จะหายไปลดลงเพราะฉะนั้นมันดีโดยไม่ว่าจะมองมุมไหนมันดีทั้งนั้น ไม่ใช่ของที่มีอันตราย เพียงแต่ว่า ต้องกินให้เป็นคำว่ากินให้เป็นคือวิตามินซีเนี่ยถ้าคุณกินท้องว่างมันอาจจะกัดกระเพาะได้เราก็กินหลังอาหารวันละ 2,000 มิลลิกรัมเช้า 1,000 มิลลิกรัมเย็น 1,000 มิลลิกรัมหลังอาหาร เบต้ากลูแคนเราก็กินวันละ 1-2 เม็ด จะเป็นเช้าเย็นหรือจะเป็นเช้าหรือจะเป็นก่อนนอนเราแบ่งกินได้เลยเพราะเบต้ากลูแคนไม่กัดกระเพาะนะครับ ทวนอีกทีนะครับ อย่าลดภูมิต้านทานของตัวเอง โดยวิธีพักผ่อนให้เพียงพอและลดการกินหวาน เพิ่มภูมิต้านทานของตัวเองโดยการกินวิตามินซีกับเบต้ากลูแคน ทุกวันนี้ผมก็ทำอยู่แค่2อย่างนี้ สุขภาพผมก็อยู่ในเกณฑ์ดีพอสมควร นะครับหวังว่าทุกคนคงจะพอเข้าใจและนำไปปฏิบัตินะครับ